สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้อะไรเอ่ยกะเพราถาดนั่นเองนะคะกะเพราหมูสับ แล้วก็ทำใส่ถาดแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาจ้ามื้อนี้กะเพราหมูเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบรวดตัดตอนเลยจ้ะใส่ น้ำกะเพราเลยเนาะ ใส่น้ำกะเพราน้ำ ที่เขามีสำเร็จรูปนะคะนี่ง่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนว่าปกติมันก็จะเค็มๆนิดๆเนาะ โอเค ใส่น้ำมันหอยเพิ่มนะคะ ให้สีมันงามๆแน่เนาะนิดหน่อย ใส่ ผงปรุงรสสัก1ช้อนชา ครึ่งนะคะ บอกพี่น้อง นี่จ้าทุกคนก็ปรุงรสเรียบร้อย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 แล้วนะคะอีกจักหน่อย อันนี้ก็เป็น ใบกะเพราที่ สำเร็จรูปมานะคะอยู่ในซองเนาะ อันนี้ปุ้ยก็ไปได้ นี่เขาเอิ้นว่า Zitronen Basilikum ว่าซั่น แต่ว่าปุ้ยดมเบิ่ง คือผักอีตู่ ลาวแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ใส่ไปเลยเนาะค่ะนี่ต้นหอม อิหยังปุ้ยก็เฮ็ดไปใส่ได้หมดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เนาะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเพราะนั้นเราก็ปิดไฟเลยเนาะนี่ๆๆอิหยัง ใส่ได้เราก็ใส่ไปโลดพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเกี่ยงนะคะ นี่เป็นไงคะ หน้าตาน่ากินบ่พี่น้องนี่ กะเพราหมูนะคะนี่กะเพราหมูนะคะ มาค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้กะเพรานะคะกะเพราถาดค่ะเพื่อนๆนี่ หลังจากที่เรา ผัด เรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็นี่ พอจะรับประทานเราก็มาอุ่นอีกทีนะคะ วันนี้กะเพราถาดใหญ่เลยค่ะ ทุกคนมาค่ะ กินได้10 คนโน่นหรือมั้ง นี่ค่ะเรียบร้อยกะเพราถาด เป็นไงคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ ใส่ นี่ลงไปเลยนะคะ นี่ กะเพราถาดค่ะทุกคน นี่ค่ะกะเพราหมูถาดของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็เอากะเพรามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ผิดพลาดประการใดปุ้ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่เห็นไหม